เป็นสาวไตแล้วโอ้โห แล้วตอนนี้ยังทำนาอยู่ไหมครับคุณพ่อคุณแม่ โอ้ปลาช่อนนะ โรยผักชีเข้าไป
เจียมว่า
เจมคือหวานเนาะ
นี่ แซ่บแน่นอน
ว้าวดูอ๋อลองดูครับ ไม่ซุงค่ะ ที่บ้านแป๋นกับช่อง Beerทริปนะครับก็พอดีว่ามานัดสาวงามอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ 4-5 ปีแล้วนะปุ๊บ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 ไม่ซุงค่ะ
สวัสดีค่ะไม่สูงค่ะ
น้องคำแก้ว
อ๋อค่ะ
สาวบ้านแป๋นนะครับนะ
ค่ะ
ครับก็ไม่ได้เจอกันนานมากเลยกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณ4 ปี 5 ปีแล้วค่ะ
4-5 ปีแล้วโอ้โหคิดถึงก็เลยมาหานะ
ค่ะ ค่ะ
พอดีว่าได้ข่าวว่าน้องคำแก้วเปิดร้านอยู่ที่ท่าขี้เหล็ก เป็นร้านอะไรครับ
ร้านเย็บผ้าอยู่ท่าขี้เหล็กค่ะ
อ๋อเหรอนี่ถ้าสมมติว่าขากลับพี่ กลับไปที่ท่าขี้เหล็กก็สามารถไปเที่ยวได้
ได้ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โอเค
ไปแวะกันเลยค่ะ
เดี๋ยวขากลับพี่อาจจะไปแวะหาที่ท่าขี้เหล็กนะ
ค่ะค่ะ
คือจริงๆน้องเปิดร้านที่นู่นแต่ว่าตั้งใจมาหาพวกพี่เลยโอ้โหเกรงใจมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคิดถึงพี่อยู่เหมือนกันไม่ได้เจอประมาณ 4 ปี
ครับ ได้
5
พอดีไม่ได้เจอน้องนะก็เลยอยากจะมาทำอาหารที่ห้องครัวมากินอะไรด้วยกันนิดๆหน่อยๆเนาะครับหิวข้าวยังครับเนี่ย
ยัง <laughs> ยังไม่หิวเลย
เอายังนะ ได้โอ้น้อง ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยเนี่ยโอ้โห วันเวลาไม่สามารถทำร้ายน้องได้เลย <laughs> ครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบุกห้องครัวนิดนึงนะครับนะ
ค่ะ
ครับยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ครับเนี่ยน้องคำแก้วสาวบ้านแปนนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นหลังคาดินขอนะครับ ไม่ซุงค่ะครัวคุณเอี้ยงไม่ซุงค่ะคำอีครับโอ้คำอีเดินไปนู่นละ
เอ๊ะไม่ซุงค่ะ
ไม่ซุงค่ะคำอี
สวัสดีค่ะไม่สูงค่ะ
ครับคุณแม่ไม่ซุงค่ะนี่คุณแม่น้องคำแก้วครับจำกันได้ไหมครับเนี่ย
จุงค่ะ อ๋อจำได้อ่ะ
จำได้นะหลายปีแล้วคุณแม่เนาะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาฝากท้องหนึ่งมื้อนะครับ
อ๋อ
<laughs> ทำอาหารกันเนาะ
แฮปปี้ไอครับแก้ว
ครับ
พี่ชายคำแก้ว
อ๋อพี่ชายมาแล้วนะครับ
ไม่ใช่
อ่ะก็บรรยากาศเดิมๆกลับมาอีกครั้งนึงครับทำอาหารกันในห้องครัวแห่งนี้นะครับนี่กำลัง
เมื่อลีไอเขาเอ๊ะ
ตั้งไฟดังไฟกันหุงข้าวนะครับนะนี่ครับ
ตำรวจไอซ์
เราก็เคยเห็นสเต็ปการทำอาหารของน้องคำแก้วนานมากแล้วนะ
เดี๋ยวเราเป็นคนไหวเนาะ
นี่ก็เป็นการหวนรำลึกถึงความหลังนะครับ
เก็บไป
ครับคุณแม่ก็ยังดูแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับเนาะ
แข็งแรงมัน
ครับ
เฮ็ดเวทกันน่ะแล้วโอ้
ช่วงนี้ปลูก
เฮ็ดนาเอ๋
อ๋อเฮ็ดนา
เฮ็ดนาเอ๋เฮ็ดสวนเอ๋
อ๋อเฮ็ดนา อ๋อครับครับครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมของก่อนเนาะครับโอ้ดีใจครับดีใจนะ ว้าว มาแปลงร่างเปลี่ยนลุคเป็นสาวไตแล้วโอ้โห
ไปส่งค่ะ
นี่สวยแล้วนะครับนี่อันนี้คือเป็นชุดไตเลยใช่ไหมครับ
ชุดไปค่ะ
ครับนี่เป็นผ้าสิ้นนะครับนะก็มีความสวยสดงดงามเนาะ ก็อยากจะให้น้องคำแก้วพาไปชมสวนอัปเดตนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ครับว่าปลูกอะไรบ้างนะไปครับ นี่
ชุดนี้เย็บเองเลยหรือเปล่าคะ
เย็บเอง
โอ้ชุดยิบเองเลยนะนี่
ว้า ส่งออกด้วยนะพี่เบียร์
ครับนี่ใครสนใจเดี๋ยวเราจะอาจจะเด้งเฟซเด้งเพจให้เนาะครับ ก็ปลูกหลายอย่างเลยนี่คุณพ่อก็อยู่ที่สวนเลยคุณพ่อไมซุงค่ะ
ไม่ซุงค่ะ
โอ้โหคุณพ่อขยันมาก
สวน
รดน้ำผักในสวนก่อนนะครับนี่
มีผักนี่
ครับ
ตอนนี้ช่วงนี้เป็นตอนแล้งไม่ค่อยมีผักอะไรมากค่ะ
นะ
ขนาดไม่มีนะ
นี่ขนาดไม่มีผักนะก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับนะครับ
ปลูกทำไม
มีพริกมีสลัดเนาะครับ
นี่แก่แล้วเนาะ
ครับ
จะทำชิว
แล้วก็ที่สำคัญคือมีบ่อปลาด้วยนะ
ปลาโตยังคะพ่อ ไม่ได้มา 3 ปีแล้วนะ
ยังไม่ได้ปล่อย
อ๋อ
เพิ่งเอาออกค่ะเพิ่งเอาออกแล้วยังไม่ได้
ครับ
เพิ่งออก
ปล่อย
โอ้
<laughs> ครับ
เสียดายจังเลย
โอ้ปลูกหลายอย่างเลยนะเนี่ยครับนี่ขนาดปลูกไม่เยอะนะแต่คุณแม่ก็เอาผักมาล้างละครับ
โอ้ แม่ไปขายที่ไหนคะ
<laughs> ครับ
เอาไปลูกใจเนี่ยลูกใจมือใจที่ร้านเนี่ย
อ๋อไปใช้
ลูกใจมือใจที่ร้านเนี่ย
อ๋อ
ร้านอาหาร
ครับและที่สำคัญคือไม่ได้เจอพี่ชายน้องคำแก้วเลยไม่ซุงค่านู่นนะครับ4 ปีที่แล้วไม่ได้เจอกันเนาะ ครับรอบนี้กลับมาที่บ้านแล้วที่เชียงตุงนะ
ค่ะ
เห็นพี่ชายบอกว่าทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ด้วย
ค่ะ
ครับ ยินดีที่ได้เจอกันนะครับครับ
เดี๋ยวไปเชียงใหม่อีกรอบเดี๋ยวพาเที่ยว
ครับก็เป็นการให้น้องคำแก้วมาพาทัวร์ที่สวนนะครับปลูกหลายอย่างนะ
เออตอนนี้หนูจะมี
ผักอะไรบ้างจ๊ะคำแก้ว
ครับ
ผักกาดค่ะ
นี่
มีผักกาด แล้วก็
ผักกาดมีสองแบบเลยจ๊ะ
มีผักกาด
ครับ
สองแบบค่ะ
ก็ พี่ยังจำน้องคำแก้วสมัยที่ยังเขาเรียกว่าหาบอะไรนะที่เอากับข้าวไปให้อ่ะเขาชื่อหาบอะไรที่
นี่ หาบเป็ด
หาบเป็ดใช่ไหม
ค่ะ
ทำอาหารเสร็จแล้วก็หาบเป็ด
ค่ะ
แล้วก็ไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่ทำนากันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหขยันมากๆเลยอ่ะ ยังจำภาพในอดีตวันวานได้อยู่นะครับ
นี่ยอดอะไรคะ
นี่ยอดอัน ผัก ภาษาใต้ดีห้องผักหมันน้อย
ผักหมาน้อย
พักหมักน้อย
ค่ะ
มะลาหวานหรือเปล่าไม่ใช่
พักหมักน้อย
โลกมันไม่เห็นเนาะ
ครับ
โอ้เห็นสตรอเบอรี่อยู่ลำไรปูน
ครับ โอ้ตรงนู้น ปลูกหรือว่าเลี้ยงอะไรครับน่ะที่เป็นซุ้มอยู่ตรงข้างหน้านู่นน่ะ
เลี้ยงไก่ค่ะแต่
โอ
อ๋อ
ว่าไม่มีตอนนี้ไม่มีไก่แล้ว
้
ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงไก่แล้ว
ไม่ได้เลี้ยงอะ
แล้วตอนนี้ยังทำนาอยู่ไหมครับคุณพ่อคุณแม่
ทำอยู่ค่ะ
ทำอยู่
ไม่มีโอกาสไปกินข้าวที่นั่น <laughs> เนาะ
ได้พอดีว่า
ที่นาเนาะ มีที่นั่งอยู่นะคะ
น้อง
มีค่ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม นะเรามาย้อนอดีตย้อนวันวานกัน
คือน้องคำแก้วอ่ะจริงๆอ่ะเปิดร้านอยู่ที่ท่าขี้เหล็กแต่ตั้งใจมาหาเราโอ้โหแบบเกรงใจมากๆเลย
ค่ะ
<laughs> พี่ไม่รู้นะเนี่ย
ยินดีนำ
ครับ
ยินดียินดีเหมือนกันค่ะ
ครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวที่บ้านได้เนาะ
ค่ะ
ครับ พี่ชายเก็บอะไรมาครับเนี่ยขอดูนะครับ
โอ
สะระแหน่ค้รับ
สวยจังเลย
สะระแหน่ครับเนี่ยโอ้โหผลผลิต
ไปใช้ที่ร้านอาหาร
โอ้เปิดที่ไหนคะ
อ๋อเหรอ
ที่ริมหนองตุงครับ
ริมหนองตุง
ใช่ครับ
พี่ชายเปิดเองหรือว่าทำงานที่นั่น
เป็นเชฟ
อ๋อเป็นเชฟ
อยู่หลังร้านเหรอคะ
ว้าว
อะครับ
เหรอ
โอ้ร้านอะไรคะ
ร้านเปิดใหม่ร้านอีโม
อีโม
อ๋อที่
อลัง จะไปนั่งอยู่
อยู่หนองตุงผ่านอยู่ขับรถผ่านอยู่
ครับ
วันก่อนผ่านอยู่
อลังการ
ครับ
เดี๋ยวว่างๆจะไปนั่งด้วยเดี๋ยวคงได้เจอกันเนาะ
ครับผม ครับครับ
ครับยินดีมากๆเลยครับ
ครับผม
อีโมที่เราผ่านแล้วมันอลังการแบบ หรูหรา
หรูหราหมาเห่ามากเลย
ที่สุดในหนองเลยนะ
น้องคำแก้วเคยไปนั่งไงครับอีโม
เคยแล้วค่ะ
เหรอบรรยากาศดีเนาะ
ครั้งเดียว <laughs> วันที่เปิดใหม่
ครั้งเดียวใช่ไหมครับ อ๋อเหรอ
เปิดร้านใหม่ๆ
อ๋อได้ ป่ะก็เป็นบรรยากาศสวนของน้องคำแก้วนะครับเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ปลูกหลายอย่างเลย อ่ะ มาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันนะครับในยามกลางวันนี้ครับ บรรยากาศ ครับ คุณพ่อขยันมากเลย <laughs> เดี๋ยวว่าไปเที่ยวที่นานะพ่อครับ โอ้โห นี่ห้องครัวก็จะมีกระเทียมห้อยกันแบบนี้เลยนะครับ แม่นางคำอี่ก็มาเตรียมวัตถุดิบต่างๆให้เรานะครับ วันนี้จะมีประมาณกี่เมนูครับคำอี่ครับ
มี ผักกุ่ม ยำกับไข่มดส้ม
ครับ
แล้วก็ปลาห่อนึ่ง แล้วก็ยำลูกชิ้นมีสามอย่าง
สามเมนูเนาะ
ค่ะ
ครับ
เมนู
ดูความคล่องแคล่วของแม่นางคำอี่นะครับเนี่ยยืนหนึ่งเลย
พี่เอาผักกาดไหมคะ เสียไหมแกงเหรอคะแกงไหมคะ
คุณเรียงก็มาเจียวกระเทียมก่อนนะครับ
วันนี้จะโชว์ฝีมือยำหมูทุบ ใส่ ขนมจีนเนาะเบียร์เนาะ
ครับ
ยำสูตรยำขนมจีนบ้านเราเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่มีปลาร้าเนี่ย
ได้เลย
เป็นไง
ครับ อ่ะเตรียมอะไรต่อครับ
นู่นแม่นางจะปั่นละ
หั่นหอมแดง
มันใช้เยอะ ตำไม่ไหว
อ๋อใช้วิธีปั่นแล้วกันนะ
หอมขาว
มีเครื่องปั่นแล้วนะทุ่นแรงไปอีกหน่อยนึงครับ
ปั่นแล้วก็เอาไปตำอีกทีนึงมันจะได้
ครับ
ไม่กระเด็นออกครก
วันนี้ก็หลากหลายเมนู อิ่มท้องแน่นอนนะครับ
เขาเรียกอะไรมกปลาที่นี่
สามมก
ปลามก
ก็เตรียมปลาตัวใหญ่ๆมาเลยนะครับน้องคำแก้ว <laughs> น้องแก้วล้างปลาให้เราแล้วนะครับโอ้ปลาช่อนนะ ตัวใหญ่มาก เราเตรียมมาให้น้องเขานะครับน้องเขาล้างให้เราเลย ปกติชอบกินปลาไหมครับ
ชอบกินค่ะ
ชอบกินเนาะครับ สาวเย็บผ้าที่ท่าขี้เหล็กนะครับเดี๋ยวว่างๆจะไปเยี่ยมที่ร้านนะครับใส่ขี้ปลาออกก่อน ช่วงนี้ยังทำอาหารบ่อยอยู่ไหมครับ
ทำอยู่ค่ะ
ทำอยู่ตลอดเนาะ
ค่ะ
ใส่ขนมจีน
ก็จะมียำหมูทุบเลยนะครับนี่ลูกชิ้นหมูทุบสดๆ 100% นะครับ
เราผ่าครึ่งเนาะอีกเนาะ
ค่ะ
หรือยำเป็นแก่น
ที่
ไม่ผ่าก็ได้
ไม่ผ่าเนาะ
ไม่ผ่านะ
ค่ะไม่ผ่าแล้ว
ที่ตลาดกาดหลวงเนาะกาดหลวงเชียงตุง
แมนจะได้แซ่บ
เขาขายเป็นโล
ครับ
ออกแบบนี้นะน้ำยำจะได้เข้า
ครับ โอ้หิวข้าวเลย
กินสดๆก็ได้
ครับ
สุกแล้ว
ชิมดูสิ
อ่ะชิม
อร่อยไหม นุ่มเหมือนเมื่อกี้ไหม
เป็นไงเอ่ย
อร่อย อร่อยมากมันหนู
<laughs>
100% อ่ะ
ครับ ครับหลังจากที่ล้างปลาช่อนเสร็จแล้วก็จะมา หั่นเป็นท่อนๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
หั่นเป็นท่อนๆนะครับโอ้ไซส์ใหญ่จริงๆเลยอะอลังการมากครับ
ที่อร่อย
โอ้โหแม่นางคำอี่บอกว่าส่วนหัว พี่ขอจัดการเอง <laughs> ขวานทุบเลย ลองดูช่วยกันนะครับ
ตัวใหญ่อะ มะกอก
อันนี้คือเครื่องของอะไรครับน้องคำแก้วครับ
เครื่องของ หมกปลา
หมกปลานะครับนะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับเนี่ยตอนนี้
มีหอมแดง แล้วก็มีรากผักชีใบมะกรูด แล้วก็ขิง
ครับ
แล้วก็เนี่ยเรียกอะไร
ผักชีฝรั่ง
ผักชี
ผักชีฝรั่ง
ที่นี่เรียกอะไรจ๊ะ
ผักกีฬา
อ๋อ
อ๋อที่เรียกผักกีฬา
ค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อเป็น ผักกี
ผักกีหนาม
อ๋อ ครับครับ
พริกกระเทียมเขาเน้นเยอะมากเลยอะหอมแดงหอมขาวป๊อต เนี่ย
เดี๋ยวจะมาชิมด้วยกันเนาะครับ สรุปคือมี3เมนูใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับหมกปลายำ
ปลา
พี่จะ
ลูกชิ้น
ไหม
ยำลูกชิ้นกับ
ยำลูกชิ้นของพี่อะใส่ไหม
ไม่มันคนละแบบ
คนละแบบนะ
จ้ะ
แล้วก็นี่อะไรครับ
ยำหม้อส้มกับผักกุม
อ๋อ
สูตรแม่นางคำอี่
ครับจัดไปนะ
ไหนๆเจอกันนานๆเจอกัน
เจอน้องคำแก้วครั้งหนึ่งก็จัดเต็มครับหลากหลายเมนูเลยนะ ที่สำคัญคือตะไคร้นะครับดับกลิ่นคาวของปลานะครับ อันนี้คือผลผลิตจากสวนของน้องคำแก้วนะครับ
จะแม่นางคำอี่ไปสอยมา
ยอดหมักน้อยเนาะ
แมน
ครับเอามาใส่ในปลาด้วย
หรือมะละหวานบ้านเราฟักแมวนี่เอง
ครับ
ขยำละ
โอ้สามคนนี้ทำอาหารคล่องแคล่วนะครับแป๊บเดียวได้กินแน่นอน แม่นางคำอี่จัดเครื่องให้ครับน้องคำแก้วจะมาคลุกให้นะครับ แล้วใส่อะไรเข้าไปครับเนี่ย
อันนี้ขมิ้นใส่นิดนึง
ขมิ้นผงนะครับ
ผงขมิ้นใส่นิดนึงสีมันจะได้สวยๆ
โรยผักชีเข้าไป
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งด้วยนะครับ
จัดเต็ม
แล้วก็ใส่อะไรเข้าไปครับ
ใส่น้ำมัน
อ๋อ
2 ช้อน
เห็นไหมไม่เหมือนบ้านเรา
สูตรของแม่นางคำอี่โรยน้ำมันเข้าไปแบบนี้ด้วย
สูตรชาวเชียงตุงมั้ง
อ๋อคนเชียงตุงเขากินแบบนี้กันนะครับ
ค่ะ
อ๋อ นะ โรยเกลือเข้าไป
ใส่ไปเลยไหมนี่ผักอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ขยำให้มัน
ให้เข้ากันก่อนเนาะ
ให้เข้ากันก่อน
ครับ
อ๋อนี่คือ
โอ้เครื่องแน่นๆเหมือนกันนะเนี่ยครับ อ่ะเสร็จแล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสเอง
อันนี้เมื่อกี้เป็นผงชูรส
เอาเหรอ
เกลือค่ะ
เกลืออ๋อดูสลับกัน
<laughs>
ครับแล้วก็เค็มเลยไม่ใช่ <laughs> คำอี่ใจเย็น น้องคำแก้วรับอาสาในการคลุกคลุกคลุกนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้เครื่องซึมเข้าไปในตัวปลานะครับ สูตรนี้น่าจะแซ่บแน่นอนครับ
เครื่องถึง
เครื่องถึงเครื่องแน่นๆนะครับ เนื้อปลาเด้งๆสดๆน่าจะอร่อยครับ อ้าวตอนนี้ใส่ใบอิ่มคิมเข้าไป
อิ่มคิม
หรือว่า
ชิมตรงเครื่อง
โหระพานั่นเองโอ้
ชิมตรงเครื่องมัน
หยัดมะนาวหวานแล้วก็เสร็จแล้วก็มาห่อกับตองกล้วยห่อกับฟอยล์นะครับที่เตรียมไว้ ก็ประยุกต์นิดหน่อยเนาะ
อ้าวตองหายาก
ครับ โอ้น่าจะอร่อยแน่นอนนะครับอี
อร่อยแน่นอน
ครับ
เครื่องแน่นมาก สุกไวด้วยเนาะแบบเนี้ย
ครับอันนี้เราประยุกต์นะครับเป็นแบบสมัยเก่าผสมสมัยใหม่ เตรียมหม้อนึ่งก่อนเนาะครับ
อันนี้ เดี๋ยวใส่ขนมจีนเปรี้ยวๆหน่อย
เติมน้ำเข้าไปนะ ใช้เวลานึ่งประมาณกี่นาทีครับ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเนาะ ใบตองกล้วยมาโปะอีกรอบนึง ครับ ก็หากใครจำน้องคำแก้วไม่ได้ย้อนกลับไปดูทริปเชียงตุงเก่าๆของเราได้นะครับ ครับช่วงตอนรอปลาของเราสุกน้องคำแก้วบอกว่าจะไปเด็ดสตรอเบอรี่ให้คุณครูคำอี่ของเรา <laughs> แม่นางคำอี่ชอบกินใช่ไหมชอบกินสตรอเบอรี่หรือแม่นางคำอี่ฮะ
ชอบกินค่ะ
อ๋อเหรออ๋อเดี๋ยวให้น้องคำแก้วมาเก็บให้เรา
จะมีไหม
เดินดีๆเนี่ยระวังลื่นนะครับ
มีลูกเห็นต้นก็ดีใจแล้ว
ครับ แม่นางคำอี่ชอบกินสตรอเบอรี่น้องคำแก้วจัดให้แล้วนะครับ
โอ้
ก็ดีใจที่ได้เปิดประเทศอีกรอบนึงนะได้มาหาเหล่าน้องๆอีกครั้งนะครับ แต่ว่าแต่ละคนก็หน้าที่การงานเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ น้องคำแก้วก็เปิดร้านอยู่ที่ท่าขี้เหล็กโอ้ตรงนี้เมื่อกี้ไม่ได้มาดูเลยอ่ะ
มีจริง
นี่มีแล้วมีแล้วมีแล้วอ่ะคำแก้วพี่ขอดูหน่อย ว้าว อันนี้คือออร์แกนิกไหมครับ
เอากินแล้วนะคะ
อ๋อออร์แกนิกใช่ไหมโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตื่นเต้นมากค่ะพี่
ครับคำอี่ชอบ
ตื่นเต้นมาก
มีนะคำอี่ตื่นเต้น
แล้วอันนี้ก็เจียมแล้วค่ะ
เจียมว่า
เจมคือหวานเนาะ เจมคือภาษาไทยนะครับคือหวานนะครับ
ที่ไหนอ่ะ
โอ้โหนะ
อืม
ยังจำภาพน้องหาบเปียดได้เลยนะครับโอ้โหคิดถึงภาพนั้นมาก
นี่พี่
อ่ะครับยี
น่ากินมาก
เอาจะกินเลยเหรอ
กินเลย
เอาไปล้างก่อนไหม
ไม่ล้างแล้ว
โอ้ไม่ล้างแล้วกินเลยอะอยากกินโชว์เพื่อนๆหน่อย
น้องคำแก้วบอกว่าไม่ใส่ปุ๋ยอะไร
เอาเหรอ
คุยอะไรให้มันโตแล้วก็
ปลอดสารพิษ
อ่ะครับยีกินโชว์หน่อยไปไหน
อ๋อกินโซน่ะ
<laughs> อ่ะ
อืม
นั่นน่ะนั่นสุก
เจมบอเจมไหม
เจียม
เจม
หวาน
หวาน
ครับ
เปรี้ยว นิดนึง
หวานผสมเปรี้ยวนะครับอ๋อ
ค่ะ อันนี้มันยังดิบๆอยู่อ่ะ
มันต้องรอให้แดงกว่านี้หน่อย
มันยังหวานนะ ถ้ามันแรงกว่านี้มันไม่มีรสเปรี้ยวแล้ว
อ๋อครับครับ
อืม
สมใจอยากแม่น้ำคำอี่แล้วนะครับเนี่ยสวนสตรอเบอรี่ของน้องคำแก้วนะครับออกผลแล้วนะ ครับ คำแก้วชอบกินสตรอเบอรี่ไหมครับ
ชอบกินค่ะก็เลยปลูกไว้
อ๋อ ชอบเหมือนกัน ครับ ผลผลิตจากสวนนะครับปกติเนี่ยเอาไปขายแล้วเอากินเองครับเนี่ย
เอากินเองค่ะชอบน้องชอบกิน
อ๋อ ครับ ข้างหลังแม่น้ำคำอีนั่นก็เป็นเล้าไก่แต่ว่าไก่ไม่มีแล้วนะ <laughs> ครับ วันวานเชียงตุงครับ
ดูรูปนี้สิพี่ใหญ่มากอันนี้นี่หวานแน่นอน
อ่ะว่าไงเอ่ยไหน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 โอ้อันนี้หวานแน่นอน
รูปนี้หวานแน่นอน
ว้าวอ่ะ
อืม มีความสุขจังเลย
เดี๋ยวไปกิน <laughs> คำอีมีความสุขมากเลยนะ
อืม
ชอบสตรอเบอรี่ก็ไม่บอกนะครับเจอตลาดจะได้ซื้อให้
เห็น อยากเห็นต้นแบบนี้ค่ะแล้วก็มีลูกมันออกมาด้วยเลี้ยง
อ๋อคืออยากจะเก็บกินสดๆแบบนี้เลย
ค่ะ
ครับคือมันได้บรรยากาศเนาะ มันรู้เลยว่าสดสดจริงๆเนี่ยเห็นไหมนี่ที่น้องคำแก้วเก็บให้ครับ อ่ะเรียบร้อยเนาะ
น้องนกมากินเลยเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
ใช่อ่ะ
อืม ก็
ได้แล้วนะครับไป เดี๋ยวรอปลาสุกก่อนเนาะ
ห้ามตอนที่ไปแล้วนะ
หมูทุบใส่ขนมจีน
ครับ
ที่นี่ไม่มีน้ำปลาไม่มีปลาร้านะ ยำแบบ ไม่ใส่ปลาร้าเนี่ยนะเจ้ายำไทยเนาะ
ครับ อ๋อ
น่า
ใส่อะไรเข้าไปแล้วครับเนี่ย
ใส่กระเทียมเจียวเข้าไปแล้วค่ะแล้วก็ ขนมจีน ลูกชิ้น
พริก
พริก
หอมแดง
พริกแห้งคั่วหอมๆโอ้ถ้าแบบเผ็ดนี่เพิ่มใหม่
ครับ
นี่
โอ้โห
แซ่บแน่นอน
ครับ เมนูที่สองเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วรอปลาสุกกินด้วยกันนะคะ
เมนูที่สามนะครับ
เมนูที่สาม
นู่นให้อีทำ
คำอีนี่
พริกเมื่อกี้ที่
ไข่มดต้ม
พริกแห้งอะหมดหรือยัง
หมดแล้วเดี๋ยวคั่วใหม่
โอ้จะเอาใส่ตรงนี้นิดนึง
จ้าเดี๋ยวคั่ว
ได้
พริกเผาใส่
ใหม่
อันนี้คือผสมอะไรเข้าไปแล้วครับเนี่ย
อันนี้มี หอมขาวแล้วก็ผักชี
ครับแล้วก็มี
แล้วก็เอาพริกแห้งป่นใส่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะค่ะผักกุมดองค่ะ
ครับ ครับ อ๋อผักกุมดอง
ค่ะ
แล้วก็ใส่ตัวไข่มดแดงเข้าไปก็จบ
ไข่มดแดงเข้าไปก็จบไปแล้วก็ใส่พริกแห้งป่น
เป็นอันเสร็จพิธี
ค่ะ
กินได้เลย
กินได้เลย
ครับมา
อร่อย
สามเมนูในวันนี้นะครับกินด้วยกันครับ
อร่อยมาก
เหลือตำมดส้มเนาะ
ตำพริก
ตำพริกก่อน
แล้วก็ยำ
ส่วนน้องคำแก้วก็คั่วพริกให้แล้วนะครับ
คั่วพริกให้แล้วนะคะ
ครับ
อ่ะ
ตำแล้วนะ
ใส่เลย
นี่ใส่ไข่มดแดงเข้าไปเลยนะครับ
แล้วก็พริกใส่นิดนึง
ครับ
พริกนี่เผ็ด
โอ
เนาะ
้
เผ็ดโอ้กินไม่ได้
ครับ
พอแล้ว
คือแบบนี้เป็นอันเสร็จพิธีแล้ว
ใช่แล้ว
ไม่ต้องคั่วอะไรสักอย่างเลย
ใส่เกลือผงชูรสนิดนึง
จบพิธีเลย
ลองชิมดู
อ่ะคำแก้ว กินได้ไหมจ๊ะเผ็ดๆ <laughs> โอ้ลองชิมนะครับ
เอาเกลือไปเจียว
จัดไป
จัดไป ใส่พริกเยอะๆ
ครับหลังจากเวลาผ่านไปปลาสุกแล้วใช่ไหมครับคำอีโอ้ระวังนะร้อนร้อนครับ
สุกแล้วสุกแล้วร้อน
ดูครับผลงานของเรา
ผิว
อันนี้คือเป็นแบบประยุกต์นะครับ
หน้าตามันจะเป็นแบบไหน
ใส่ฟอยล์เข้าไป
ข้างในก็จะมีตองด้วยนะจ๊ะ
ลองร้อนนะครับอี
โอ้มือเหล็กอะ
มือเหล็ก
หอม
หอม
โอ้
ยังยังยัง่
นี
ว้าว
ว้าวดูความ น่ากินครับ
เดี๋ยวตักใส่
หอมๆเลยนะ
หอมหอม
น้องเขาแก้ว่าชอบกินปลาอยู่แล้วเนาะครับไปกินด้วยกันนะครับ
มีเมนูหลายอย่างเลยค่ะ
ครับ
ยำลูกชิ้น ผักกุมยำใส่มดส้ม
ครับ
แล้วก็ มีหน่อ
หมกปลา
ปลามก
ขออนุญาตกินกับเราสาวๆนะ
เด้งๆเลย
ข้าวฟืน
ครับมา เลย
ถั่ว
ครับ
หวานมาก
โอ้โห
นี่ชอบกินอันนี้ที่สุดเลย
ครับ
มือรับหมด
<laughs> กินด้วยกันนะครับมา
แต่ล้างแล้วนะแต่อันนี้มันไม่ออก
ก็ดีใจที่ได้เจอน้องคำแก้วอีกครั้งนึงเนาะครับก็มากินอาหารด้วยกันล้อมวงกินข้าวเลย
พี่วีลองชิมอันนี้ก่อน
ได้อันนี้คือคำอีนำเสนอเลยนะ
ยำผักกุ่ม
ต้องกินกับน้ำกับผักกุ่มแล้วก็ไข่มดส้มแบบนี้ถึงจะเข้มข้นดี
อ๋อลองดูครับลองดู กินครับผักกุ่มนะ กิน
อร่อยไหม
จะมีความเปรี้ยว แล้วก็มีความมันของไข่มดแดงไข่มดส้ม
ใช่แล้วค่ะเปรี้ยวมัน
ครับ ต่อไปขอชิมเมนูพระเอกเลยนะครับนั่นก็คือหมกปลานะครับ
หมกปลา
หมกปลาครับสาวๆเอาเลยครับ
หมกปลาช่อน
นี่เนื้อเด้งๆเนื้อเด้งๆอ่ะฝีมือสาวๆนะครับ
นะพี่ข้าวเจ้า
ครับ อ๋อเป็นข้าวเจ้าด้วยอ่ะกินครับ
เอาใส่ เอาใหม่กินด้วยกันจ้า
มาหมกปลาครับกิน
นุ่มใช่ไหมคะ
สมุนไพรแน่นๆครับ แล้วก็เนื้อปลาเด้งๆ เครื่องถึงครับ กิน คำแก้วจัดการนะครับ ไม่นะครับอีดูน่าจะชอบ
ช่วงหน้าร้อน
อะไรไข่มดแดงใช่ไหม กับผักกลุ่มนะ อร่อยเลยครับ
หน่อก็อร่อย
ครับ คำแก้วชอบเมนูไหนสุดครับ
อืม
ชอบทั้งหมดเลยรู้สึกตอนนี้เห็นพี่คำอีกินแล้วนี่ชอบอันนี้เปรี้ยว
เอาเหรอ
<laughs>
ๆเปรี้ยวๆนะ
อ๋อเป็นคนชอบกินเปรี้ยวเลยใช่ไหมครับ
เปรี้ยวเป็นคนชอบกินเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดมัน
อ๋อ
กัดดองแบบเนี้ย
มันอ่ะ
ครับ
ชอบชอบมากเลยนะคะ
ครับครับ
เปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดมันมันอ่ะอร่อยมากผักขม
ครับ
ตอนแรกบอกว่าไม่กิน <laughs>
ใส่มด ไข่มดส้ม
<laughs> ตอนแรกบอกว่ากินไม่เป็นพอได้ลองปุ๊บติดใจเฉยเลยนะ
ตอนนี้ ติดใจ
อืม
แต่ไปที่ชอบกินเมนูนะครับ หมกปลาครับเพราะว่า
หมกปลา
เนื้อปลาจะหวานเด้งแล้วก็พริกเครื่องแกงถึงครับเนาะครับพริกแกงถึงมาก แน่นๆเลยนะครับนะ
ถ้าพี่เห็นตัวเล็กๆนี่กินอร่อยเนอะ
ได้
ใช่แล้ว
กินล้ำ
กินน้ำน้ำกินน้ำน้ำ
ทิ้งท้าย บรรยากาศการกินข้าวที่บ้านน้องคำแก้วนะครับนะดีใจมากๆเลยที่ได้เจอน้องอีกครั้งหนึ่งนะ
อืม
ขอบคุณนะจ๊ะ
สี่ปีที่แล้วนะเราไม่ได้เจอนะ
4 ปีค่ะ
4-5 ปีที่แล้วนะน้องก็ยังน่ารักสดใสเหมือนเดิมครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆเนาะครับยังไงยินดีแนะนำค่ะครับ
ยินดีนำค่ะ
ครับ ครับขอบคุณแม่นะครับอีนะครับที่พามาหาบ้านน้องคำแก้วนะครับนะ
ค่ะไม่เป็นไร
ครับ
ใครอยากให้คำอีพาเที่ยว
ค่ะ
ครับ
จัดไปนะคะมาเชียงตุงต้องมีไกด์นะคะ
ครับ ใช่อ้อ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับน้องคำแก้วเปิดร้านอยู่ที่ท่าขี้เหล็กนะครับนะแล้วก็มีเพจด้วยนะเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรนะครับ
ค่ะ เย็บผ้าค่ะการแบบนี้เย็บผ้า
เย็บสูทไตสวยๆอันนี้น้องเขาเย็บ
เย็บชุดไตแบบนี้
เย็บเอง
เอง
เย็บเองถ้าใครสนใจก็มีเพจมีเบอร์เด้งขึ้นไปแล้วกันเนาะ สามารถเข้าไปทักในเพจ
ของน้องเขาได้
ของน้อง คำแก้วได้
ว่าชอบแบบไหนอย่างเงี้ยส่งน้องเขาเย็บมาได้
ได้เลยนะครับนะ
ส่งออนไลน์ทั่วประเทศ
ส่งออนไลน์ทั่วประเทศ
ส่ง
โอ
เออ้
ห้รือใครอยู่แถวแถวท่าขี้เหล็กก็สามารถไปอุดหนุนกันที่ร้านได้เลยเนาะ
ค่ะ
ครับ โอเคก็ ทิ้งท้ายกันกินข้าวแล้วกันนะครับ
ยินดีนำค่ะ
ยินดีนะค่ะสวัสดีครับอร่อย หวานดีหวานดีครับ หวาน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  ชอบอ่ะ